เรื่องนอนไม่หลับเนี่ยถ้าแผนปัจจุบันมันเอาไม่อยู่แล้วนะคะ ลองใช้แผนโบราณ ya-hom สมุนไพรแบบนี้ดูแล้วหรือยัง ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรที่เราคุ้นหูกันนั่นก็คือพิมเสนค่ะที่เริ่มใช้กันมาในแพทย์แผนจีนเพื่อการดึงสติกลับมาจากภาวะฉุกเฉินค่ะ โดยที่พิมเสนเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของความสดชื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะเอาผ่อนคลายหลับสบายเนี่ยก็ต้องยกให้ชะเอมเทศเขาเลย ที่สมุนไพรที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่เนี่ยเขาใช้กันมาหลักพันปีแล้วนะคะชะเอมเนี่ยใช้กันมามากกว่า สี่พัน ปี ส่วนพิมเสนเนี่ยก็ใช้กันมากว่าพันปีแล้ว ที่นักวิทยาศาสตร์เขาเพิ่งจะมาค้นพบค่ะว่าสารสำคัญอย่างเช่นในชะเอมนะคะ สามารถเข้าไปขัดขวางกระบวนการสร้างความเครียดให้กับร่างกายได้ ที่ก็อาจจะเป็นความเครียดนี่แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับเราจึงต้องหาสมุนไพรเพื่อการผ่อนคลายดื่มก่อนนอนได้เลย ที่ ya-hom ที่ซิปทานอยู่ตัวนี้นะคะ ก็เป็น ya-hom ของศุภเวชตัวนี้เลยค่ะ ที่เขารวบรวมสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมผ่อนคลาย ไม่มีรสขมนะคะ ดื่มง่ายๆจะชงกับน้ำอุ่น หรือว่าน้ำขิงก็ได้นะคะ สบายทั้งสมองสบายทั้งท้องก่อนนอนได้เลยนะ
รวมทั้งในระหว่างวันอยากดูแลสมองผ่อนคลายก็ใช้แบบลูกกลิ้งที่มีน้ำมันยูคาลิปตัสเป็นส่วนประกอบสำคัญ และเขามีงานวิจัยค่ะว่าทำให้คลื่นสมองในช่วงตีต้าและแอลฟาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองในการมีสมาธิผ่อนคลายอาจส่งผลดีในการทำงานของเราไปด้วยค่ะ มีเป็นคู่หูแบบนี้ดูแลทั้งสมองและร่างกายให้ผ่อนคลายไปด้วยกันเลย
และไม่ลืมที่จะหาเวลาพักบ้างนะคะ ให้ร่างกายและสมองของเราได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่นะคะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันนะ กับวิทยาศาสตร์ ร่างกาย